เราจะมาทำความรู้จักกับอาหมี่เชอหรือพี่เซี๊ยะนะคะ เป็นสาวอาข่า วัชรพรกู่แก้วเกษม ถึงประสบการณ์ชีวิตด้านความรุนแรงในครอบครัวของเธอ สู่การเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิที่ให้ความช่วยเหลือแก่เด็กและผู้หญิง ที่ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวค่ะ
พี่โตมาในวัฒนธรรมความเชื่อสังคมที่ค่อนข้างที่จะให้คืออำนาจต่างๆ ในการตัดสินใจทุกอย่างส่วนใหญ่คือจะอยู่ในหัวหน้าครอบครัว ซึ่งหัวหน้าครอบครัวก็คือผู้ชาย พี่ก็โตมาในสภาพแวดล้อมที่เห็นเพื่อนบ้านเห็นป้าเห็นลุงเห็นอะไรเงี้ยคือจะเห็นลุงเห็นผู้ชายก็ทำร้ายภรรยา พอมีความรุนแรงเกิดขึ้นในครอบครัวอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยเห็นใครที่เข้าไปช่วยไปแบบไปให้ความช่วยเหลืออะไรเงี้ยเขาก็จะคิดมีทัศนคติเหมือนกับว่าอ่ะความรุนแรงในครอบครัวก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอะไรเงี้ยแล้วตัวพี่เองจริง ๆ เท่าที่จำความได้ก็คือก็เห็นพ่อทำร้ายแม่มาตลอด ตอนเป็นเด็กพี่ก็อาจจะยังแบบคือไม่รู้ว่าจะต้องยังไงคือนอกจากกลัวร้องไห้แบบขอร้องให้พ่อหยุดทำร้ายแม่อะไรเงี้ยจนถึงทุกวันนี้พี่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่เราเป็นเด็กมันก็ยังส่งผลกับพี่พอจบมหาลัย ก็ได้มีโอกาสไปช่วยสึนามิ ตอนแรกก็คิดว่าแค่จะไปแค่เดือน 2 เดือนแล้วกลับขึ้นมาเชียงใหม่แล้วจะมาหางานทำทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะเอาไปมาพี่ไปอยู่ 2 ปี แล้วก็ไปจับพลัดจับผลู ย้ายไปอยู่แม่สอด แล้วนั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเข้าในวงการแบบงานด้านสังคมสงเคราะห์โดยตรงอะไรเงี้ย